ผีดูดเลือด หรือแวมไพร์ตัวแรกที่ค้นเจอแห่งเซอร์เบีย เรื่องราวของแวมไพร์ถูกเล่าขานในพื้นที่อันห่างไกลของยุโรป โดยเฉพาะในดินแดนยุโรปทางตะวันออก พวกชาวบ้านหวาดกลัวแวมไพร์จนถึงขั้นมีหมู่บ้านหลายแห่งถูกทิ้งร้าง เนื่องจากชาวบ้านเชื่อว่าแวมไพร์อาละวาด จากบันทึกดังกล่าวเขียนไว้ว่า ในปีคริสตศักราช 1725 มีชายผู้หนึ่งนามว่าปีเตอร์ ซึ่งเขาได้รับราชการเป็นทหารในกองทัพ และได้ไปประจำการอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลในโรมาเนีย วันหนึ่ง ปีเตอร์ได้ถูกแวมไพร์ตัวหนึ่งโจมตีเข้าอย่างจัง แต่โชคยังดีที่เขาสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ ปีเตอร์พยายามค้นหาหลุมศพของแวมไพร์ตนนั้นจนพบ จากนั้นปีเตอร์ก็ได้ใช้หมุดไม้ตอกไปที่อกของศพ แล้วได้ตัดหัวของมันทิ้งซะ เขาเชื่อว่าเมื่อเขาทำลายร่างของแวมไพร์แล้ว เขาจะรอดพ้นจากคำสาป แต่ไม่นานเมื่อปีเตอร์ปลดประจำการและได้กลับบ้าน เขาก็เกิดป่วยและเสียชีวิตลงในเวลาถัดมา ในยามค่ำคืนมีชาวบ้านในละแวกนั้นถูกสังหาร และเมื่อศพของผู้เคราะห์ร้ายถูกพบในยามเช้า ชาวบ้านก็พบว่าศพเหล่านั้นถูกดูดเลือดจนแห้ง ผู้คนพากันหวาดกลัวกับเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น พวกเขาข้องใจว่าการตายอย่างลึกลับของชาวบ้านเกี่ยวข้องกับปีเตอร์หรือเปล่า และในที่สุดเพื่อพิสูจน์ความจริง พวกเขาก็ได้ไปที่หลุมศพของปีเตอร์ แล้วพบว่าศพนั้นยังมีเลือดฝาดติดอยู่ เหมือนคนที่ยังมีชีวิต ทั้งยังมีเขี้ยวงอกออกมาด้วย พวกชาวบ้านจึงได้ใช้หมุดเงินตอกไปที่หน้าอกของศพ แล้วตัดหัวออกมาเพื่อทำลายร่างของแวมไพร์ จากนั้นการตายอันลึกลับนี้ก็ได้สิ้นสุดลง